บอกแล้วมีขยับ มีขยับ มีขยับ มีขยับก็เรียบร้อยนะสิครับ ยกเลย ปลานา อ้วนตับเลย ปลานานะครับแป๊บนึง จัดเป็น TR 3.5 ครับบาย นายเอกคนบ้าเบ็ด ยอดครับ